DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 70,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball นะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น 32 ทีมเป็นซีซั่นที่ 151 แล้วครับ จัดทีมฟรีสไตล์โดยจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณโจมาก้า 12 แล้วครับจากคลับ GxM จะเจอกับคุณพรีเมียร์นะครับ P8 จากคลับ JKC หรือว่า Joker eSport นะครับผมเอาแล้วคู่นี้นะครับทั้งคู่บอกว่ามันมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนุกสุดมันแค่ไหน และใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวไปรับชมกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูนักเตะฝั่งคุณโจมาก้าก่อนนะครับมาในแผน 4-2-4 ครับ long ball counter ผู้รักษาประตูปีเตอร์เช็คคู่เซนเตอร์มอร์นินี่ยืนคู่กับตูรามแบ็คขวานะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายครับจอร์เดียบากลางรับจะเป็นชาบี้อลองโซนะครับยืนคู่กับสตีเวนเจอราร์ดส่วนแนวรุกเสียตัวด้านหน้านะครับจะเป็นรูเมนิเก้ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นแกเรตเบลแล้วก็โยนครับกับเนย์มาร์เนี่ยยืนเป็นหน้าต่ำนะครับผมส่วนฝั่งคุณพรีเมียร์นะครับมาในแผน 5-1-2-2 long ball counter ครับผู้รักษาประตูวิคาริโอ3เซนเตอร์ครับอาราโคฟันไดแล้วก็ตูรามแบ็คขวานะครับฟิลิปลามแบ็คซ้ายมอนินี่กลางรับเนี่ยใช้เป็นซานโดโตนารีจากนิวคาสเซิลนะครับกลางลูกครับด้านซ้ายจะเป็นพลาตินี่ด้านขวาโยนครับส่วนคู่หน้าครับคาวไฮรูมิเก้ยืนคู่กับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผม
Atmosphere building very nicely here.
เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คู่ชิง
Gorgeous, gorgeous evening.
ชนะเลิศแล้วครับ
The skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere frenetic.
ในรอบชิงชนะเลิศ เราจะเล่นกัน8 นาทีต่อเวลาต่อจุดโทษเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคู่นี้จะจบยังไง
So it feels like a pretty special occasion here in the capital.
ล่ะครับ เอาครับนกหวีดดังเวลาเดิน
A bustling scene in the north of the great city of London,
เราจะเป็นคุณโจมา ก้าได้เคลียร์ก่อนแล้วครับจะบุกจากซ้ายไป ขวามาในชุดสีแดงกางเกงดำนะครับ
and a venue here which has housed some of the game's glitterati
ส่วนคุณพรีเมียร์ P8 มาในชุดสีขาวล้วนๆเนาะจะบุกจากขวาไปซ้าย
since 2006.
เอาแล้วครับคู่นี้บอกเลยว่าได้
Things have got underway here pretty promptly.
แชมป์กันมาแล้วทั้งคู่เนาะคุณพรีเมียร์เนี่ยได้ไป2ครั้งแล้วก็คุณโจมาก้าเนี่ยได้ไป1ครั้งแล้วครับ1สมัยเจอกับ2สมัยบอกเลยว่าสัมผัสแชมป์มาแล้วทั้งคู่มาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์เพิ่ม เติมได้สำเร็จ
He's in plenty of space here,
เอามาดูเกมครับลูมินิเก้จี้
and he's managed to get free.
ออกมา ดึงหนึ่งจังหวะเป็น play ของคุณมาก้าโยกเข้าในมาได้สวยครับลูกนี้สลัดมาหนึ่งแต่ยังไม่เร่งไม่รีบ
That's tidy.
ยังคลองอยู่หน้ากรอบจากมาเนมาลูกนี้
Great hit!
หมุนออกมาปั่นโค้งแล้วก็โอ้โห
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
เป็น play แรกของคุณโจมา ก้าแล้วก็นับหนึ่งแล้ว ครับ จากเน มา เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับลูมิเก้วน ซ้ายวนขวา
Just the sort of forward pass he's been looking for.
เหมือนจะไปทางซ้ายนะแล้วก็วนกลับ มาเข้าในเนมาวนแล้วก็ตวัดหักข้อกันไปเลยครับ
Very telling.
เอาละครับโอ้โหเกมเปิดเร็วเลยครับคู่นี้ ยังอธิบายแล้วก็ยังแนะนำอะไรไม่ทันหมดเลยนะ เป็นคุณโจมาก้าขึ้นนำไปก่อนครับ1-0จากเนมาดูลูกนี้โอ้โหวนแล้วก็ยิง เอาครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นในนาทีที่ 7 เท่านั้นครับคุณโจมาก้าขึ้นนำไปก่อน
Santos finding themselves unexpectedly behind.
คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ดีดไซด์ออกมา จากมาโตนาลีเปลี่ยนออกขวาไปครับฟิลิปลามจะเลือกเล่นยังไงเอาละ
Lahm. Rummenigge does really well to win the ball there.
ครับลูกนี้ลูมิเก้ตัดไปได้แล้วจี้หลุดเดี่ยวมาลูกนี้แต่ว่าโดนตุลามชนไปเอาครับจังหวะ2ลูมิ เก้ไปปั๊มมาได้แล้ว
They've got to make this nice and quick.
ก็ลองงัดยาวๆขึ้นหน้ามาอาลาโคยังถึง ก่อนครับ
And that's put paid to a promising move.
อ๋อคุณพรีเมียร์ยังตั้งเกมไม่ได้ครับตอนนี้ เตะได้ขึ้นมาวิคาริโอมงชงมาเข้าทางพลาตินี่มงชงออกมาอีกครั้งหนึ่งเอ็มบัปเป้ตวัด ให้ลูมิเก้หลุดเดี่ยวมาแล้วครับแล้วก็ได้ใส่ขวาแล้วก็ติดเซฟโอ้โห
And that's a he's had a shot! And he was there to get a vital touch.
ยังอยู่แล้วครับยังตีเสมอไม่ได้
That's very, very good.
ดูนะครับภาพช้า
You can't ask for much more than that.
มงชงมาเอ็มบัป เป้ตวัดให้ลูมิเก้แล้วก็ใส่ขวาแต่ว่าเป็น super save ของปีเตอร์เช็คแหละครับ โอ้โห เอาครับยังกินปีเตอร์เช็คไม่ได้ครับเกมนี้ยังได้แค่ลูกเตะ มุม
Santos with their first corner, the first in the game for either side, actually.
พลา ตินี่ครับได้กดดัน ต่อเนื่อง ลองเปิดเข้ามาลุ้นลูกนี้ได้ขึ้นโขกจังหวะ2พัวพันกันอยู่แล้วก็ไป เข้าซองปีเตอร์เช็ค
And now they can spring out of defence.
ครับ เอายัง1-0นะคู่นี้ยังตีเสมอไม่ได้ฝั่งคุณพรีเมียร์ มาต่อฝั่ง คุณมาก้าลองงัด
Good spot, he's seen the run.
มาเอาครับหลุดเฉยครับเกเรตเบลเอาบอลลงได้สวยจังหวะ2จะเก็บได้ไหมไม่ได้ครับ แม่
And it's played forward.
ช้าไปหน่อยครับเมื่อกี้ ไปกันต่อครับตะวันออกมา มงชงมาสวยเน มา
Now it's Bale.
เล่นกันสั้นกับเกเรตเบลลอง
That's a clever-looking ball.
run and chip มาลูกนี้ฟันไดก็ยังอ่านได้ทันครับ โอ้โหพยายามจะเล่นบอลกลางอากาศ นะ
This is the time you need that pace.
run and chip บ่อยมากฝั่งคุณมาก้า มาต่อฝั่งคุณพรีเมียร์เสียบอลไปแล้วครับ บอลนี่โมงออกมาด้านซ้ายจอร์เดียบาเอาบอลลงแต่ลูกนี้โอ้โหบอลลั่นไปเฉยครับแล้วก็หลุดออกข้างไปครับบอลจะทุ่มเข้ามาฝั่งคุณพรีเมียร์ จะเลือกเล่นยังไงครับทุ่มเข้ามา
And it's Lahm.
จวนครับ ฟิลิปลาม จ่ายเข้าในมาลูก นี้มาที่โตนา
Just as I thought, Peter, it looks like this is a side that's
ลี่ลึกกันไปหรือเปล่าเอา ละครับตวัด ออกมาได้พลาตินี่ โยก double touch ได้หลอดม่วง stunning โอ้โห
setting themselves. Has a shot! Oh, that is outstanding!
สุดๆครับของพลาตินี่
That is a gem!
โอ้โหตีเสมอแล้วครับฝั่งคุณพรีเมียร์หรือว่า
An absolute gem!
P8 ดูนะครับลูกนี้พลิกออกมาต่อโซ่ double touch แล้วก็ใส่ขวาแบบหลอดม่วงแล้วครับ
Santos are all square.
ลูกนี้
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think
โอ้ โหโคตรคมครับหน้ากรอบ
it was a fine prize, and I don't think the keeper could have really planned for that.
เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ ไขว้ มาลูมิเก้ เหยียบลูกหลัง มานะแล้วก็
I think he's a bit unlucky in that instance.
double touch special แล้วเลือกจะใส่ขวาแบบพุ่งๆหน้ากรอบไปเลยครับลูกนี้ เอาแล้วครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันที่1-1ครับคู่นี้กลับมา reset กันใหม่ครับในนาทีที่ 22 เกมไปกันต่อมาที่เนมา
That has certainly made things interesting. Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent.
ฝั่งคุณมาก้าเปลี่ยนออกขวา มาเกเรเบลตัดเข้าในครับได้ สายได้สายแล้ว stunning ลูกนี้โอ้โหโดนบล็อกไปหน่อยจังหวะ2จะเคลียร์ได้ไหม
He's having a go!
จังหวะนี้
Oh, what has happened here?
เข้ามาเข้าทางฝั่งคุณมาก้าอีกครั้งหนึ่งอาโนวนออกมา
Cruyff.
โยนครับวนซ้ายวนขวานวดอยู่หน้ากรอบจะเล่น ยังไง
He's chosen to go back.
ฝากมาที่อลองโซ่ ฉายช่องตรงนี้ติดบล็อกนิด
Oh, that's good pressure.
นึงจังหวะ
It gave him no other choice.
2 แล้วครับจะเป็นเกมส่วนฝั่งคุณ P8 แล้วก็ไม่ได้โดนบัมไป
Neymar.
เอาละครับ เนมามาต่อเนื่อง
Oh, good read.
ฉลับบล็อกโตนา
He read that really well and stopped it.
ลี่เตะยาวขึ้นหน้ามามงชงออกมาเอ็มบัป เป้เอาละครับมี
And the counter is on.
พื้นที่มีเวลาไหลช่องให้ กับเขาหาย
And the flag has stayed down.
ลูมิเก้หลุดเดี่ยวจี้ออกมาใส่ขวาเรียบยังอยู่โอ้โห
Can he put it away?
Oh, denied brilliantly!
แล้วก็หลุดออกหลังไปครับโอ้โหนึกว่า
Really anticipated that well, didn't he?
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูภาพช้านะลูกนี้ลูมินิเก้หลุดเดี่ยวมาใส่ขวาพุ่งๆแต่ว่าเป็น super save ของปีเตอร์เช็คอีกครั้งหนึ่งแหละครับ เอาเฮ้ยยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ผู้รักษาประตู
Santos have their second corner now.
ของคุณมาก้านะ ไปกันต่อพลาตินี่จะเปิดเข้ามาลุ้นหรือไม่วาดโค้งๆ มาได้ขึ้นโขแล้วก็โอ้โหไม่เหลือลูกนี้
Climbs up big! Goal!
หมดปัญญาดูนะครับเปิดได้มาแล้วก็ขึ้นโขคนเดียวเลยนะฟานได
Santos! And the game is well and truly turned on its head.
ไม่มีใครประกบเลยครับ
A wonderful delivery,
เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ เป็นโยน ครับนะครับตามประกบ
and all it needed was a touch.
แล้วก็เปิด มาขึ้นกระโดดคนเดียวโมงตัดหน้าไปเลย
Yeah, he makes those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
ครับลูกนี้ เอาแล้วครับ เป็นคุณ P8 ครับหรือว่าคุณพรีเมียร์นะขึ้นนำไปแล้ว2-1 ครับจาก
Well, this is what we've been waiting for.
ลูกโมง ของเวอร์จิลฟานได
To be expected, Peter. They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it.
ไปกันต่อตัด เกมได้มาที่โตนา ลี เบิ้ลยาวๆ มาลูมินเก้ครับเล่นกับ พลาตินี่ เอ็มบัปเป้เอาละครับลาเดนชิปลูกนี้ไหลช่องมาเอ็มบัปเป้เอาบอลลงได้สวยตวัดเข้าในแล้วก็โมงโอ้โหเป็น3-1แล้วครับจากเข้าให้ลูมินิเก้
Mbappe! And again, they simply do not know what has hit them.
มา เรื่อยๆมาเรียงๆ ครับผม เดี๋ยวดูภาพช้านะครับตรง นี้เบิ้ลมันสู่กันแล้ว
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
ก็สวยมากนะ เอ็มบัป เป้พาตินี่ลาน เดนชิปให้กับเอ็มบัปเป้เอาบอลลงตวัดให้จบที่คาวไฮลูมินิเก้ครับผม
A very tasty combination.
โอ้โหเป็นการเข้าทำที่โคตรจะสุดยอดแล้วลูกนี้ เอาบอลลงแล้วก็ตวัดให้ แล้วก็โอ้โหทะยานมาโมครับ เอาละครับเป็นคุณ P8 หรือว่าพีเมียครับขึ้นนำไปแล้ว3-1คุณมา ก้าเนี่ยนำไปก่อนนะตั้งแต่นาทีที่ 7 1-0 หลังจากนั้นก็เป็น
Well, that has changed the dynamic somewhat. Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
คุณพรีเมียร์แล้วครับ ที่ยิงแซง 3ลูกรวด
When's the next goal coming?
เอาละ ครับจะเป็นงานหนักถึงหนักมากของคุณมาก้ามาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่แกเรตเบล
They're such an entertaining watch.
fake shot ออกมาลูกนี้บอลไปเข้าทางฝั่งคุณพรีเมียร์มาอีกครั้ง
Well, that defending is unapologetically persistent.
หนึ่ง พลาตินี่ยกยาวขึ้นหน้ามา
It's almost personal.
มงชงเช็ดออกมาสวยครับเอาละครับ ซ้ายไม่เติมขวาไม่แต่งเลือกมาด้านขวาฟิลิปลามจ่ายเข้าในมาลูกนี้ก็ยังติดมอรินี่จะเป็นเกมสวนฝั่งคุณมาก้าได้หรือไม่มงชง
Well, it had to be. Cruyff.
มา
Now, what about a counter-attack?
นี่มาครับลองจ่ายช่องมาลูกนี้ก็ยังติดมอริ นี่ครับยังเจาะไม่ได้ครับเกมรับฝั่ง
Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic look.
คุณ P8 ไปกันต่อจังหวะ2ยังตามมาเก็บได้ครับ
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
นี่แล้วก็เนมาจู เนียร์ เอาเลย เว้ยเอารับซ้ายไม่ เติมขวาไม่แต่งพลิกเข้ามาใน double touch โยกมาสวยเจอ ลาดมาที่โยนครับม้วนออกมาปั่นโค้งโอ้โห
Oh, what a ball he's in here. Shot a goal! And it's in! Back within one!
เอาละครับไล่มาเป็น 2-3 ครับจาก
They have them in their sights again!
โยฮันครับ โอ้โหยิงดื้อๆครับลูกนี้เดี๋ยวดูนะ
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
ครับลูมิเก้จับดึงครึ่งโยก double touch แล้วก็เจอลารับตบ
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
เข้า ใน ม้วนเข้า ขวาปั่นโค้งเลยครับ แม่เขาเรียกว่าแบบยิง
It screamed goal all the way.
ดื้อๆนะลูกแบบนี้ เดี๋ยวดูนะครับลูกนี้โยกมาสวยมากลูมิเก้ตวัดให้เจอลาดตบกลับมาที่โยนครับม้วนจังหวะเดียวแล้วก็ปั่นเลยครับโอ้โห ถ้าตามชีวิตจริงเนี่ยบอกเลยว่าผู้รักษาประตูน่าจะโดนบังเหลี่ยมบังช้างแล้วครับแบบนี้ เอาครับเป็น 2-3ครับที่ฝั่งคุณโจมา
Muangthong United get themselves back into contention.
ก้าไล่มาแล้วครับเหลือช่องว่างเพียงแค่ลูก เดียวเท่านั้นครับตอน
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
นี้ โอ้โห คู่นี้ครับ 40 นาทียิงกันไปยิงกัน มาตอนนี้ซัดไปแล้ว5ลูกนะแหมมันจัดครับคู่นี้ไปกัน
They have the momentum now.
ต่อจากมาติดอารา
Araujo kept his eye on it, and he's there.
โคเปลี่ยนออกขวามา ยวนครับตอกส้นมาที่ฟิลิปลามดึงจังหวะรอเพื่อนเติมนิดนึงเอาละครับไม่ส่งไม่ไล่ไม่มา
Lam. Platini.
ที่พาตินี่ปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหก็เบาเกินไปครับบอลไปเข้า
And he's had a hit!
ซองปีเตอร์เช็ค
Denied by an instinctive save.
รับ สบายแบบนี้
I think he's Great there, both reading it and dealing with it.
นี่มาตวาดออก มาลูกนี้ฟันไดวิบเกมขึ้นมาจ่ายออกมา ลูกนี้เอาละครับทด3 นาทีครับทีมมิทามต่อจากนี้ไปมาดูกันว่าจะมี
And here's Mbappe.
ประตูเกิดขึ้นหรือไม่ได้ปั่นโค้งหลุดเสาไปโอ้โหจะยิงดื้อๆเหมือนกันครับคี
He's gone for goal! Oh, nice.
เลียนอาเป้แต่
Just not quite.
ว่าบอลมันเฉียว
Oh, that was certainly bold, Peter.
เสาไป
He's never short on confidence.
แต่ดูนะครับลูกนี้จี้ออกมาแล้วก็โอ้โหเป็นปั่นโค้งเลยนะแต่ว่า น้ำหนักอะไรเนี่ยได้หมดแล้วนะแต่ว่าทิศทางมันเฉียวเสาไปนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ เอาตั้งเตะขึ้นมาปีเตอร์เช็ค ฝั่งคุณมาก้าครับมงชงมาสวย ลูกนี้
Alexander-Arnold.
เกเรเบลเก็บได้หรือไม่ ครับเก็บไม่ได้แล้ว
Oh, he's felt that, hasn't he?
ครับบอลมาเข้าทางฝั่งคุณ P8 จังหวะนี้โพพันอยู่กลางสนามบอลมาเข้าทางเอาละมาที่เกเรเบลโยกได้ซ้าย
Rummenigge. Bale.
ได้ซ้ายสตันนิ่งที่เซฟเข้าซองจังหวะ2ยังซ้ำไม่ได้
He's tried one!
แล้วก็หมดเวลาใน
Goes forward.
ครึ่งแรก
And there's the end of the first half.
เป็นคุณพรีเมียร์หรือว่า P8 แล้วครับขึ้นนำอยู่
It is quite a game, breathless and laced with excitement.
3-2 ครับโอ้ โห คุณมาก้าเนี่ยได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่7เนาะตั้งแต่ในช่วงต้นเกมแล้วครับหลังจากนั้นก็เป็นคุณ P8 ยิง3ลูกรวดเป็น3-1แล้วก็คุณโจมาก้าเนี่ยมาได้ประตู 3-2ใน
And we're underway again.
ช่วงท้ายเกมแล้วครับเอาครึ่งหลังกลับมาชมกันต่อคู่
Muangthong United can really do with some bigger names standing up here.
นี้จะจบที่ ตรงไหนใครจะคว้าแชมป์มา รับชมไปพร้อมๆกันครับผม
At times they didn't even look as if they knew what they were doing.
มงชงออกมา จังหวะนี้บอลมาเข้าทางใครครับมาที่อา โนตวัดยาวๆขึ้นหน้ามาเก็บได้หรือไม่บอลกลับไปที่อาโนอีกครั้งหนึ่งเอาบอลลงจังหวะแรกครับชาบี้อลองโซ
Taken back almost at once. Xabi Alonso.
งัดออกมา
And it's Neymar.
เอาละครับแก้มาได้สวยครับเนมาโยกมาสวย
Neither of these two want to come off second best.
หลบไป 1ล็อกมา 2ลูกนี้ยืนมองหน้ากันอยู่กับตัวนารี่เอาละครับจะเป็นเกมสวนฝั่งคุณพีเลยกับ
Rummenigge. A lot of space here, a real opportunity.
P8 มาดูกันว่าจะขึ้น4 ได้หรือไม่เอาละครับลูก
Oh, well played, well sorted out.
นี้โอ้โห ตูรามถึงก่อน
And no,
นี่บอกเลยว่าจังหวะนี้
that is pretty much the end of that.
ถ้าเอ็มบัปเป้ถึงก่อนนะจับได้ปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยว่ามีหลุดอย่าง แน่นอนแหละครับเพราะว่ามีคาวายรูมิเก้เนี่ยที่วิ่งนำทาง
Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good from him.
ไปแต่ว่า เป็นตูรามนะยังทำได้ดี เอาไปกัน
Alexander-Arnold is one of the key ingredients in the team's attack.
ต่อมาที่อาโน เตะยาวขึ้น หน้ามา มงชงออกมาบอลย้อนกลับ
And they're quick to get it back.
มาที่อาโนอีกครั้งหนึ่งเอาละครับพลาติ นี่ตัดเกมไปได้มาที่พลาตินี่อีกครั้งหนึ่งจ่ายออก
Fiddles it through. Platini. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore.
มาติดตูรามคน ดีคนเดิมครับผมโอ้โห ไปตรงไหนก็ติดแต่เขา แล้วครับเกมนี้
And that means just one thing, I suppose.
มงชงออกมาครับด้านขวามา
Yeah, they just simply want to engage the counter-attack.
ที่อาโนจะได้หรือไม่ครับติดมารินี่แล้วก็อาโนปั๊มไปได้ครับเอาละครับลูกนี้จะได้คอร์สหรือไม่ลองคอร์สม่วงๆมาติดหัวแล้ว
Deflected behind for a corner kick.
ก็หลุดออก หลังไปครับโอ้โห เอายังไม่ได้ลุ้นครับยังได้แค่ลูกแต่มุม จะเล่นโดยแกเรตเบล จะมีลูกสูตรหรือไม่ครับลองวาดเข้ามาโค้งๆด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ได้ขึ้นมงแต่ว่าเป็นฝั่ง
And he's taken no chances there.
คุณพีเมียครับมงได้อาโนได้สตันนิ่งติด
He's got a sight of goal!
บล็อกอย่างอยู
It's their second corner of the game.
่โอ้โห เอาแล้วได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ จะเปิดเข้ามาลุ้นโดยเกเรเบลคนดีคนเดิม วาดด้วยซ้ายโค้งๆมาลูมิเก้ตวัดออกมาลูกนี้ก็โอ้โหบอล
It's a mighty effort!
ก็ไปเข้าข้างตะข่ายซะ
Well, he should have done better, and he knows it.
ก่อน ยังจบไม่ได้ครับยัง
Rummenigge certainly could have
ตีเสมอไม่ได้ ฝั่งคุณมาก้า
and should have made more of that.
เกมไปกันต่อ
60 minutes played.
งัดออกมา โยนครับสิงกอลูกนี้ฟิลิปลามตวัด
Well, the manager must be thinking to himself whether he's got a game changer on that bench, and he needs to act quickly.
ออกมากลับมาตั้งกันใหม่ครับแล้ว ก็บอมยาวๆขึ้น หน้ามา สู้อยู่ กลางสนามกลางอากาศใครจะเก็บได้แล้วครับฝั่งคุณโจ้เก็บได้แต่ลูกนี้ฟันได้แซะไปได้
Rummenigge,
ลูมินิเก้ครับลองทิ้ง
it's a good ball played into space.
พื้นที่ให้กับเอ็มบัปเป้หลุดเดียว มาจังหวะแรกได้
Now, can he find a finish?
สวยล็อกมาลูกนี้ได้ปั่นโค้งแปร
And a shot!
นิ่มๆจังหวะ 2 ซ้ำไม่เหลือโอ้โห
In for the pieces! Sticks Away!
เป็นดาบ 2 ของยวนครับแล้วครับ ยิงครับคุณ P8 ขึ้นนำเป็น 4 ประตู
And there's the goal they've been looking for.
ต่อ 2 ดูน็อตพวกนี้ทิ้งพื้นที่ออกมาแล้วก็เอ็มบัป เป้เอาบอลลงจี้ไปต่อหยุดจังหวะแรกแล้วก็ยิงจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะเข้าเนาะแต่ว่าเป็น
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. Yeah, his instinct told him that the keeper would struggle to cope with that, so top marks for him following up.
super save ของปีเตอร์เช็ค สุดท้ายดาบ 2 ก็ไม่ รอดแล้วครับ ซ้ำ เข้าไปของโยวนครับ
I think it's really sharp play, it was well read, and he was a little quicker than everybody else.
เอา ครับเป็น 4 ประตูต่อ 2 ครับที่คุณ P8 นี้ห่างออกไปอีก ครั้งครับ ตอนนี้ช่องว่างเพียง 2 ลูกเหมือนเดิมเนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนเทคนิคแล้วครับฝั่งคุณ P8 แล้วก็คุณโจมาก้า คุณ P8 ก็เล่นสบายแล้วครับตอนนี้เพราะว่านำห่างถึง 2 ลูก ส่วนคุณโจมาก้ามาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ ลูกที่3เนี่ยต้องมาก่อนเพื่อเลือกโมเมนตัมเกมกลับมาแล้วครับ เอากลับมาชมเกมกันต่อผมอีกเวลาที่เหลือ เปลี่ยนใครลงมาบ้างก็ดูกันได้ตามจอ
Santos can now introduce the first of their substitutes.
ภาพมุมซ้ายบนได้ เลยนะครับ โยนครับจี้ออกมาจ่าย ติดซีดอฟอีก
So the lead now is 2.
แล้วเสียบอลอีกแล้วลองทิ้งพื้นที่มาเอ็มบัปเป้
Well, everything is going to plan, Peter.
คนดีคนเดิม มาแล้วครับถึงก่อนเอ็มบัปเป้หลุดเดี่ยวมาแล้วก็โอ้โหเป็น5
Great chance!
ประตูต่อ 2 อะไรครับเนี่ยโยนหลุดโยนหลุดครับ
And they are cruising away.
เดี๋ยวดูอีกครั้งครับโอ้
It is a good finish.
โหซีดอฟทิ้งพื้นที่ให้เอ็มบัป
The odds were against him.
เป้แล้วก็จับบอล แรกได้สวย
Little matter.
ห ลุดเดี่ยวมาแล้ว
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
ก็นิ่งๆเลย ครับ นิ่งๆ นิ่มๆครับแบบนี้ เอาเป็นคุณ P8 ครับเป็น5 ประตูต่อ 2 แล้วครับตอนนี้ในนาทีที่ 66 แบบนี้ก็เข้า
Santos blast themselves into a 3-goal lead.
ทางครับแล้วก็เล่นง่ายขึ้นอย่าง แน่นอน
No doubt as to who has the momentum here now.
แล้วก็จะเป็นงาน
The only doubt is how many is coming.
หนักถึงหนักมากฝั่งคุณโจมาก้าแล้วครับมาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่เนมาจี้ออกมาจ่ายช่องลูกนี้ฉลับนิดนึงจังหวะ2อาโนยังเก็บได้มาที่เนมาวนเข้าซ้ายมาแต่
Neymar driving forwards. Neymar.
เป็นซ้ายแต่ซ้ายก็ได้แล้วก็ติดเซฟเซฟเซฟ
He's going for goal!
เซฟ
Smashing save, really good save that.
ยังอยู่ ครับผมโอ้โห
Well, if they hope to have any chance of turning this round, they have to
ยังครับ ยังไล่มาไม่ ได้ฝั่ง คุณโจมาก้า ยังได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้นครับลูกนี้จะเล่นโดยเนมา
abandon their shoot-on-sight policy. It's just not working.
ลองวาดโค้งๆเข้ามาแกเรเบลจังหวะ2มงชงมาแล้ว ก็ไปเข้า 2วิคา
And now a sudden chance to counter.
ริโอครับ เอาเตะยาวขึ้นหน้ามา ตอนนี้ก็พับสนามบุกแล้วฝั่งคุณโจเพื่อต้องการประตูที่3มาดูกันว่าจะทำได้หรือไม่วนซ้ายวนขวา ตอกส้นมาสวยแล้ว killer pass แบบปั่นโค้งโอ้โห
Interesting ball. Oh, this finish! He hits the net!
มาดิเอาดิไล่มาแล้วเป็น 3 ประตูต่อ 5ครับดูนะครับตรงนี้เกเรเบล
Yeah, they've only got themselves to blame. Mistakes in those areas are very punishable.
ดึงมา 3 คน เลยครับแล้วก็ตอกส้นให้กับโยนครับปั่นโค้งครับพวกนี้ ไม่ง่ายนะครับลูกนี้บอกเลย เอาละครับเป็น 3 ประตูต่อ 5 ครับช่องว่างเพียง
Muangthong United give themselves a fighting chance, back in with a shout.
แค่ 2 ตุงเท่านั้น ครับตอนนี้มา ดูกันว่าจะได้หรือไม่ไม่แน่ไม่นอนละครับ ไปกันต่อลูมินเก้
Rummenigge, always onto this.
จ่ายช่องมาฝั่งคุณ P8 มาอีกแล้วเอ็มบัปเป้จี้ไปสุดเส้นลูกนี้วนกลับมาก่อนกลับมาตั้งที่ฟิลิปลามปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหจะโค้งไปก็ไม่ได้
A lot of space ahead of him.
จะเป็นเกมสวน
Lahm, just like so many of his contemporaries, is proving very good at driving forward.
ฝั่งคุณมาก้าเอาละครับ มาที่เจอราร์ด ทิ้งพื้นที่ให้ กับคาวไฮลูมิเก้จับบอลแรกได้สวย จี้สุดเส้นหรือเปล่าทิ้งยาวๆมาลูกนี้ก็ลึกเกินไป
Neymar.
ครับโอ้โห
Rummenigge, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
ยังไม่ได้ครับเพลงนี้ ไปกันต่อมงชงมา หมอดินี่ครับเบี้ยวเกมมาตัด เกมแล้วก็ลูกนี้ทิ้งออกมาตุ
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and get others into the match.
ลามยังตัดได้ฝั่งคุณ P8 ม งชงกันอยู่บอลจังหวะ 2จะเป็นของใครครับมาเข้าทางฝั่งคุณโจมาก้าอีกครั้งหนึ่งเอารับซ้ายไม่เติมขวาไม่แต่งเลือกขนาดมาที่เน
Neymar.
มาข้างในมีเพื่อนรอตวัดเข้ามา
Now it's Neymar.
แล้วก็ลูกนี้ไม่ได้จบจังหวะนี้ยังได้อยู่มา
Keeper's dealt with that. Played back.
ที่โอ้โหจังหวะนี้จะเป็น
There's the hit!
ของใครมั่วพัวพันแล้วก็หลุดออก
Now, who's going to be first to this?
หลังไปครับโอ้โห
Ball's over the line, and it is a corner.
มั่วจัดครับ แม่ หลอกยันคนพากครับพากไม่ทันเลยเมื่อกี้
Corner number 4 coming up here.
เอาไปกันต่อได้เป็นลูกเตะมุมได้กดดันต่อเนื่องวาดโค้งมาขึ้นโค้งมาดิเป็น5
Oh,
ประตูต่อ 4จากเขาให้รุมมินิเก้
Well, it's taken a big deflection, but boy, he will want that one.
เอาดิเฮ้ย วางโค้งมาแล้วก็ขึ้นโค้งลูกนี้ เอาละครับช่องว่างเป็นแค่ตรงเดียว เดี๋ยวดูนะครับรุมมินิเก้ ทะยานมาโมงแบบเสาแรกไม่มีใครประกบเหมือนกันแล้วครับ
Number 9.
ไล่มาเป็น5ประตูต่อ4ไม่แน่ไม่นอนแล้วล่ะครับแบบนี้ จาก5ประตูต่อ2นะตอนนี้เป็น5ประตูต่อ4โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่าโมเมนตัมเกมเนี่ยจะเทแล้วก็จะเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ น่าสนใจครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าจิตใจของคนไม่ยอมแพ้นะจาก 5-2 เป็น 5-4 ครับตอนนี้ช่องว่างเป็นแค่ลูกเดียวเท่านั้น แล้วก็โมเมนตัมเกมเนี่ยจะเทหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเกมแบบนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆแล้วครับทั้งเรื่องเทคนิคนักเตะแล้วก็ความฟิตแล้วก็ที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะก็ความนิ่งแล้วก็ฝีมือของนักแข่งเองแหละครับ เอาครับตอนนี้ก็คุณ P8 เนาะปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับกลับมาชมกันต่อในช่วงท้ายเกมจะเป็นคุณพรีเมียร์หรือว่าคุณ P8 เนาะ ยันสกอร์นี้แล้วก็คว้าแชมป์หรือจะเป็นคุณมาร์
So, time for changes on both sides, actually.
ก้าครับ จะ ตีเสมอแล้วก็ไปเล่นในช่วงต่อเวลา
This is threatening to become a really good game.
เอามา รับชมกันต่อซิ โก้ จ่ายออกมา ตวัดคาวาบิ
And things are much healthier in their favour.
เก้บนซ้ายบนขวาซีดอฟ ลองเปลี่ยนออกมาที่ซิโก้
Mind you, you would have thought that when the last one went in.
ลูกนี้โอ้โหไม่ถึงครับ เอาละครับจะเป็นเกมสวนฝั่งคุณโจมาก้ามาแล้วเวยลูกนี้จี้ออก
Santos surely have to be commended for their drive and desire.
มาที่เนมาเอาละ ครับด้านซ้ายจะไปสุดเส้นดึงหนึ่ง
Most teams would be taking the easier defence.
จังหวะไหลช่อง ให้กับขาวไฮลูเมเก้หลุดจี้ออกมาแล้วก็เป็น5ประตูต่อ5ที่คุณโจมาก้า
3 minutes
กลับคืนสู่เกม
and we're all square again.
โอ้โหทำได้แล้วครับ ดูนะครับลูกนี้เน
That is so good, such sharp skills
มา ดึง จังหวะสุดจัดครับแล้วก็เป็น ลูเมเก้แต่งหนึ่งจังหวะเข้าขวาแล้วก็จิ้มผ่าน
and such a delicious finish. It's beautiful poise.
ตัวไปเลยครับ
I mean, most players in that position, I think, would probably fluff that,
โอ้โห เอาละครับเป็น5 ประตูต่อ5 ครับที่คุณมาก้ากลับคืนสู่เกม
but not this fella.
ได้ประตูในช่วง นาที 86 แล้วครับ
So all square with almost no time remaining.
โอ้โห ทำได้ครับเอาจนได้ฝั่ง คุณโจมาก้า
Well, those players out there must be exhausted now, Peter, but at least they have momentum, which augurs well if this goes to extra time.
เกมไปกันต่อจะ จบที่ตรงไหนครับคู่นี้ แต่บอกได้ เลยว่าเป็น กำไรคนดูอย่าง แน่นอนครับ มันสุดๆมาต่อครับคีเลนมาเป้พลิกออกมา
And here's Mbappe.
เบคเคนบาวเวอร์ตัดเกมได้แทงยาวขึ้นหน้ามาติดตู
Santos have got it back and they'll have another go.
ราม แล้วก็ทด 6 นาทีครับมาดูกันว่าจะมีประตูนาทีบาปหรือไม่จากมาตรง
Rummenigge.
นี้ฟิลิปลามสู้อยู่มา
Into stoppage time, whistle due any moment.
ที่คาวายลูเมนเก้โยวันครับซ้ายไม่เติมขวาไม่แต่งทิ้ง
Cruyff.
พื้นที่ลูกนี้
Good ball over the top.
ยาวมาแต่ก็โอ้โหออกมาอ่านได้ดี
And it's hoisted clear.
จังหวะ นี้สู้กันอยู่อ๋อแล้วครับยังได้อยู่เบเคนบาวเวอร์จะจ้องลายออกมาที่อาโนเบิลวัน
And it's Cruyff.
ทูสั้นๆติดขาหลังเอาแล้วครับมอนี่ตัดเกมได้จะเป็นเกมส่วนฝั่งคุณพีแล้วก็พี่8จะนับ6 ได้หรือไม่จะฝังได้หรือเปล่า
Oh, nicely intercepted. Zico
ลองทิ้งพื้นที่ให้กับเอ็มบัปเป้เอาละครับมีเพื่อนรอลูกนี้ตะวันออกมาขาวไฮลูมินิเก้ชนเสายัง
floats it up and over. And he welcomes it in. Shapes to shoot!
อยู่แล้วก็เอ็มบัปเป้ซ้ำไม่เหลือโอ้โห
And another try! Mbappe! You just cannot stop him!
อะไรครับเนี่ยคู่ นี้
And that may just do it!
นาทีบาป ครับนาที 96 จากคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับเดี๋ยวดูนะครับเอเป้ตวัด
Not so much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness.
ให้คาร์ลเบเก้ซ้ำแล้วก็ชนเสา จังหวะ 2 โอ้โห
Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything.
เอ็มบัป เป้ครับตามมาซ้ำ ดาบ 2 ได้ แม่นาทีบาปหยาบจริงๆครับ แล้วก็ไม่มีเวลาให้แก้ตัวด้วยนะ แล้วก็หมด เวลาครับสรุปว่าเป็นคุณพรีเมียร์หรือว่า
And that's that.
P8 เนาะ
Muangthong United illustrating perfectly the fickle nature of football.
จากคลับโจ๊กเกอร์ e-sport หรือว่า JKC แหละครับเอาชนะทางด้านคุณโจมาก้าจากคลับ
Everything.
GxM ไปได้5-6 แบบสุดมานะคู่นี้ โอ้โห เป็นดราม่าในดราม่าแล้วก็สนุกครบรสทุกอารมณ์จริงๆแหละครับ เอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณ P8 จากคลับ JKC ด้วยครับคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ของตัวเองไปครองได้สำเร็จ ส่วนคุณมาก้านะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับ ใครยังไม่กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคิดเห็นกันยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้ DB ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ